สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เบียร์จะมาสอนทำตาราง follow up รายชื่อลูกค้ากันนะคะ หลายๆคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นอาชีพนักวางแผนการเงินใหม่ๆนะคะ แล้วเราก็กำลังสร้างตลาด ตารางนี้เนี่ยเป็นตารางที่เบียร์ใช้ตั้งแต่วันแรกที่เบียร์เข้ามาในอาชีพนะคะ เบียร์ก็จะมีกระดาษตารางวาดเขียนสมุดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอาไว้จดรายชื่อลูกค้าในห้องนอนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตาราง follow up รายชื่อลูกค้าของเบียร์เป็นยังไงกันบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ ในการทำตาราง follow up รายชื่อลูกค้านะคะ จะมีกล่องอยู่ทั้งหมด ห้า กล่องด้วยกันนะคะ ซึ่ง ห้า กล่องนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นจากอย่างแรกเลยนะคะ State of introducing นะคะ state นี้ก็คือเวลาเราได้รายชื่อลูกค้ามาหรือว่าเพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าบังเอิญไปรู้จักเนี่ย แต่ว่าลูกค้าจะยังไม่รู้จักเรานะคะ แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากรู้จักเขาจังเลย เราก็จะเอารายชื่อนะคะ มาไว้ในช่องนี้นะคะ และช่องถัดมานะคะก็คือเบียร์ขออนุญาตเขียน ก็คือ first state of relationship นะคะ เวลาลูกค้าที่เราแปะไว้ในช่องนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็อยากจะเข้าไปทำความรู้จักเขาแนะนำตัวนะคะ เบก็จะเริ่มย้ายรายชื่อเนี่ยมาไว้ในช่องนี้นะคะ และช่องถัดมานะคะ Second state of relationship นะคะ หลังจากที่เราพัฒนารายชื่อจากช่องนี้เสร็จแล้ว ลูกค้าเริ่มรู้จักเราแล้วนะคะ แล้วเราก็ เริ่มพัฒนาความสนิทสนมกัน เราก็จะย้ายรายชื่อลูกค้ามาไว้ช่องนี้นะคะ เป็นช่องที่เรารู้สึกว่าลูกค้าน่าจะคุ้นเคยกับเราดีแล้วนะคะ แล้วเราก็เริ่มมองเห็นความต้องการในสินค้าของเรา เราก็จะย้ายรายชื่อไปไว้ในช่องนี้นะคะ ซึ่งช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เรา เริ่มวางแผนละว่าเราจะนำสินค้าและบริการประเภทไหนไปนำเสนอลูกค้านะคะ และช่องสุดท้าย Follow up นะคะ ลูกค้าที่เรานำเสนอแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ตัดสินใจต้องขอเวลาไปปรึกษาคนใกล้ตัวก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะรอโบนัสออกปลายปี เบียร์ก็จะย้ายรายชื่อจากช่องนี้ไปพักไว้ในช่องนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ตาม follow เขาตามที่เขาบอกให้เรา follow เขาต่อนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มมาลงรายละเอียดกันในตารางแต่ละช่องกันดูนะคะ Post-it แต่ละสีนะคะเบียร์อยากให้ทุกคนเนี่ยแบ่ง Post-it ตามโซนที่ลูกค้าอยู่ สมมุติว่าเบียร์ให้สีเขียวเป็นลูกค้าที่อยู่ในโซนกลางเมือง สีชมพูเบียร์เอาเป็นลูกค้าอยู่แถวลาดพร้าวนะคะ เกษตรนวมินทร์ สมมุติว่าเรามีลูกค้าที่เริ่มรู้จัก สมมุติว่าพงกับเรายังไม่สนิทกันนะ ทั้งหมดนี้เนี่ยสมมติเบียร์ไม่สนิทเลยนะเบียร์ก็จะพยายามเข้าไปนำเสนอตัวเองนะคะแนะนำตัวให้เขารู้จักวางนามบัตรเบียร์ก็สมมติเบียร์มีโอกาสได้ไป ทำ ความสัมพันธ์กับ น้องแก้วนะคะสมมติน้องแก้วเนี่ยเบียร์ มีโอกาสได้ไปเจอเขาในงานเลี้ยงรุ่น มหาลัยปุ๊บได้สนิทรู้จักกันแล้วนะคะเบียร์ก็จะย้ายรายชื่อจากช่องนี้ไปไว้ในช่องนี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้น เบียร์สมมุติว่าเบียร์มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคุณจอยนะคะคุณจอยก็จะ ย้ายมาช่องนี้ตึง หลังจากนั้นอาจได้ทำความรู้จักกับ น้องจุ๊บนะคะอ่ะ ในขณะที่กลุ่มนี้เนี่ยเบียร์ก็พยายามที่จะอยากรู้จักเขานะคะก็ค่อยๆทำไปทีละรายชื่อแต่ว่าในสามสมมติสามท่านนี้เนี่ยเบียร์ ได้แนะนำตัวเองแล้วนะคะในระหว่างนี้เบียร์ก็พยายามพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะเบียร์ก็จะเริ่ม สมมุติว่ามีโอกาสได้เจอน้องจุ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มสนิทกันนะเบียร์ก็จะย้ายน้องจุ๊บมาไว้ใน ช่องที่สองนะคะซึ่งหลังจากที่เบียร์ ทำความสัมพันธ์นะคะกับน้องจุ๊บพัฒนาอ่ะไปมาหาสู่ไปเยี่ยมมีขนมมาให้เรื่อยๆนะคะ น้องจุ๊บก็บอกว่าเอ้ยอยากซื้อประกันจังเลยหรือว่าเราอาจจะนำเสนอไอเดียอะไรสักอย่างนะคะเบียร์ก็จะเริ่มคิดว่า เอ้ยเบียร์จะขายอะไรน้องจุ๊บดีนะคะสมมุติว่าอ่ะน้องจุ๊บอยากได้ประกัน บำนาญสักตัวหนึ่ง และเบียร์ก็เห็นว่าเออน้องจุ๊บอาจจะ มีความต้องการเกี่ยวกับประกันสุขภาพเพิ่มด้วยนะคะ แบบนี้อ่ะเบียร์ก็จะเขียนว่าเบียร์อยากขายอะไรและเบียร์ก็จะเอาไปไว้ในช่อง รอที่จะนำเสนอนะคะแล้วก็ อาจจะพยายามทำนัดเขารอวันที่เขาว่างนะคะเข้าไปเสนอแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเบียร์ก็จะยังทำรายชื่อ ข้างบนอยู่อ่ะสมมุติเบียร์มีโอกาสได้ พัฒนาสนิททำความสนิทสนมกับพี่พี่พัฒนะคะอ่ะพี่พัฒก็จะย้ายมาอยู่ช่องนี้ ในระหว่างนั้นอ่ะเบียร์ เริ่มสนิทกับน้องแก้วอ่ะน้องแก้วเริ่มมาอยู่ใน stage นี้นะคะมันก็จะค่อยๆแบบไหลมาเรื่อยๆและ สมมติอ่ะเบียร์เริ่มสนิทกับคุณจอยแล้วนะคะคุณจอยก็ย้ายมา ในระหว่างนี้สมมุติว่าคุณจอยคลอดลูกอ่ะเบียร์ก็ คิดว่าคุณจอยน่าจะสนใจประกันสุขภาพเด็กนะคะ ก็หาไอเดียไปขายเขานะคะหรือว่าอาจจะสนใจการวางแผนการเกษียณของครอบครัวนะคะ เบียร์ก็จะเริ่มนำจะเอาไอเดียนี้ไปเสนอคุณจอย หลังจากนั้นสมมุติว่าเบียร์เอาไปเสนอ คุณจอยรับนัดเบียร์นะคะ แล้วเบียร์ก็ไปนำเสนอคุณจอยเสร็จปุ๊บ แต่ว่าคุณจอยบอกว่าต้องรอตัดสินใจพร้อมกับสามีก่อน เบียร์ก็จะ เอา Post-it ของคุณจอยไปไว้ในช่องรอ follow up นะคะ คุณจอยบอกว่าอีกเดือนนึงสามีจะกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็แปะรอไว้ แล้วก็สมมุติว่าน้องจุ๊บอ่ะเบียร์มีโอกาสไปนำเสนอแล้ว น้องจุ๊บชอบประกันของเบียร์มากนะคะ ชอบการวางแผนการเงินการเกษียณมาก น้องจุ๊บตัดสินใจเป็นลูกค้าเบียร์ทันที เบียร์ก็จะเก็บนะคะ Post-it ของน้องจุ๊บเอาไว้กลายเป็นลูกค้าของเบียร์ ไปอยู่ในแฟ้มลูกค้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเบียร์ก็จะ follow อ่ะสมมติต่อมาคุณหน่อย เริ่ม ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะคะ อ่าคุณเคนได้ทำความรู้จักกัน คุณพัฒอ่ะเบียร์เริ่มสนิทแล้วเบียร์ก็จะย้ายมาไว้ในช่องนี้เรื่อยๆนะคะ น้องแก้วพอเบียร์สนิทสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าน้องแก้วน่าจะอยากซื้อพวกสะสมทรัพย์ เพราะว่า มีไลฟ์สไตล์ที่ เอ่อชอบเที่ยวนะคะ ชอบใช้ชีวิต อาจจะอยากวางแผนเกษียณหรือภาษีได้ ก็รอที่จะนำเสนอกันต่อไปนะคะ เนี่ยตารางรายชื่อมันก็จะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะพอเราทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเราก็จะมีลูกค้ามากขึ้น อันนี้ก็จำลองตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเวลาเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บ เราได้รายชื่อมานะคะ เราก็จะมาแปะตรงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่รู้จักลูกค้าก็ตาม ต่อมาเรามีโอกาสนะคะ ได้ทำความรู้จักสมมุติ เบียร์ได้ทำความรู้จักคุณพีนะคะ เบียร์ก็มีโอกาส ได้ไปติดต่องานสักอย่างกับคุณพีนะคะ คือเพื่อนเบียร์อาจจะใช้ให้ไปติดต่อ เราก็เริ่มรู้จักกันเข้าไปสวัสดีนำวางนามบัตรนะคะ หลังจากนั้นเบียร์ก็ไปมาหาสู่เรื่อยๆ ทีนี้คุณพีจากเพิ่งรู้จักกันเนี่ยก็เริ่มสนิทนะคะ ก็จะย้ายมาไว้ในช่อง second stage of relationship นะคะ เริ่มสนิทกันปุ๊บ ไปมาหาสู่ทักทายของฝากนะคะ ให้คำปรึกษาแนะนำ ต่อมาพอเริ่มสนิทกันแล้วนะคะ คุณพีสมมติมีลูก แล้วก็อยากวางแผนการศึกษาให้บุตรนะคะ เบก็จะเริ่มคิดไอเดียว่าต้องขายสินค้าทางการเงินตัวไหนที่เหมาะกับคุณพีนะคะ แล้วก็เอาไปแปะในช่อง waiting to propose ก็คือรอที่จะนำเสนอ หลังจากนั้นเบก็นัดคุณพีไปนำเสนอนะคะ คุณพีก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะคะ ช่วงหลังจากโควิดนี้ อ่ะ สมมุติ เบก็จะเอาคุณพีเนี่ยย้ายไปไว้ในช่อง รอ follow up นะคะ ก็คือนำเสนอแล้วแต่ว่าลูกค้ายังไม่ตัดสินใจ แต่ถ้าสมมุติว่า ต่อมาคุณพีบอกว่าโอเค ตัดสินใจซื้อเซ็นเลยนะคะ เบียร์ก็จะเก็บคุณพีไปลงไว้ในแฟ้มรายชื่อลูกค้าของเบียร์นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำตารางง่ายๆนะคะ เอาไว้ในห้องนอน เอาไว้ในบ้านของตัวเองก็ได้ ดูว่าลูกค้าเราแต่ละคนเนี่ยอยู่ใน stage ไหนแล้วนะคะ เวลาเบียร์จะปิดยอด ปิดบัญชี เราจะต้องหาลูกค้าที่ ไม่ใช่ stage นี้หรือ stage นี้แน่นอน เพราะว่า stage นี้เรายังไม่รู้จักเขาเลยใช่ไหมคะ stage นี้ก็เพิ่งรู้จักกัน เวลาปิดบัญชีเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเบียร์จะมาดูช่องนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าช่องนี้มีคนไหนที่ เอ้ย เขาบอกว่าให้เราติดต่อเขามาอีกทีช่วงเดือนนี้นะ หรือว่า สอง เดือนนี้นะ เบียร์ก็จะเอารายชื่อพวกนี้ค่ะ ติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราพัฒนาความสัมพันธ์มาแล้ว แล้วเราก็เสนอขายเขาไปแล้วด้วย มันก็จะง่ายนะคะ ต่อการไป กลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่เบียร์ก็จะอาจจะดูในช่องนี้นะคะ เขายังไม่ได้รับนัดหรือเข้าไปเสนอกัน ก็อาจจะโทรไปขอทำนัดอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเขาสนใจก็ ไปนำเสนอนะคะ หรือบางทีก็อาจจะช่องนี้ก็ได้นะคะ ช่องนี้บางทีคนเราสนิทกันมากๆนะคะ เขาอาจจะอยากสนับสนุน อยากจะช่วยเรา เราก็บอกไปว่าเออช่วงนี้อาจจะต้องแบบปิดยอดปิดบัญชีนะคะ แล้วก็เห็นว่าตัวนี้เหมาะสมกับเขามากๆเลยขอเข้าไปนำเสนอได้ไหม ก็สามารถใช้รายชื่อลูกค้าในช่องนี้ได้เหมือนกันนะคะ ข้อดีของการทำรายชื่อลูกค้าแบบนี้นะคะ เบียร์มองว่าเราไม่ได้เห็นแค่รายชื่อที่มันอยู่ในกระดาษเฉยๆนะคะ มันเป็นรายชื่อที่มันไม่มี dynamic แต่ถ้ารายชื่อที่เราเอามาทำนะคะ แยกเป็นแต่ละ stage stage ให้เห็นชัดอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเข้าไปทำงานกับลูกค้าในแต่ละคนง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเราจะรู้ว่าเอออุณหภูมิตอนนี้เขาอยู่ในระดับไหน แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเนี่ย มันพอที่จะสนิทสนมน่าเข้าไปนำเสนอสินค้าและบริการได้หรือยังนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการทำตาราง follow up รายชื่อง่ายๆ ในแบบฉบับของเบียร์นะคะ ใครถนัดทำแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีกระดานไว้บอร์ดที่บ้าน หรือว่ากระดานวาดเขียนใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ทำกันได้ หรือว่าบางคนอาจจะสะดวกทำเป็นแบบใน Keynote นะคะ ใน PowerPoint ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สามารถเอาแบบนี้ไปทำได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เบียร์ก็มีเคล็ดลับในการ follow up รายชื่อลูกค้ามานำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันบ้างนั้นต้องติดตามชมค่ะ วันนี้เบียร์ อชิรญา FA Diary ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เบียร์ด้วยนะคะ